พบกับผมนาย Shorty Bluejova วันนี้อยู่กันที่เกม Avatar Generations รอบเกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Turn Based นะครับ แต่ก็มี auto มาให้อะไรเสร็จสรรพเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของการต่อสู้ที่เป็นการผจญภัยทำ quest ด้วยนะครับ โดยเกมนี้ก็ทำมาจากอนิเมะเณรน้อยเจ้าอภินิหาร หรือว่า Avatar The Last Airbender ครับ เพราะวิธีการเล่นนะครับก็ดูด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวของ quest หลักนั่นเองครับ มันจะมีบอกเลยว่าให้เราไปทำอะไรนู่นนั่นนี่กด go เลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้นะครับ แล้วก็การต่อสู้เนี่ยจะอยู่ด้านขวาล่าง Adventure นั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งที่มันเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย อันนี้คือเนื้อเรื่องหลักเนาะ แล้วก็จะมี activities นะครับที่จะเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเอง เช่นฟาร์มคัมภีร์อัปเกรดเลเวลฟาร์มพวกทรัพยากรในการเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตีบงตีบอสส่งคนไปหาของหรือแม้กระทั่ง arena ก็มีนะครับ ซึ่งการต่อสู้ในหมวดพวกนี้ครับก็คือเราเลือก dungeon แล้วก็ลงไปต่อสู้ได้เลย จะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ก่อนจะไปต่อสู้เนี่ยเราก็ต้องทำการจัดปาร์ตี้ก่อนเนาะวิธีการจัดก็ง่ายๆครับคลิกเข้าไปได้เลย แล้วเราก็ติ๊กได้เลยครับว่าเราจะเอาใครเข้าใครออกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถใช้ตัวละครตัวเดียวกันได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละฟอร์มหรือว่าคนละธาตุก็ตามครับ สำหรับการต่อสู้ก็เป็น turn-based เลยนะครับ ก็เลือก command บริเวณด้านขวาล่างได้เลยนะครับ มันจะมีแค่2 command เท่านั้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นการโจมตีปกติเนาะ ส่วนอีกท่าหนึ่งคือจะเป็น skill นะครับ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยก็จะมี cooldown ด้วย ส่วนอันนี้กดใช้ไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ passive skill เฉยๆ เราสามารถแตะค้างไว้นะครับ เพื่อดูได้ว่าแต่ละ skill เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ และก็จะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือการทำ combo นะครับ ซึ่งมันจะมีประกายไฟอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับคือถ้าเกิดเราไม่ใช้ combo เนี่ยมันก็จะมีการเก็บเกจไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราใช้ combo ตัวละครก็จะออกมาช่วยกันโจมตีเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งเก็บไว้เยอะก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม ส่วนคนที่ขี้เกียจเล่นครับ ด้านขวาบนเนี่ยมันมีคำสั่ง auto ให้อยู่แล้วนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ก็เปิด auto ได้เลยชิวๆครับผม ถ้าไม่ไหวก็แค่เล่นเอง หรือไม่ก็ไปอัปเกรดตัวละครมาครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไปเรียบร้อยแล้วแบบ 3 ดาวนะครับ ก็สามารถใช้ตั๋ว skip ได้นะตรงนี้เห็นไหมครับมีการใช้ตั๋ว skip นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านไม่ถึง 3 ดาวเนี่ย จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ มันมีคำสั่งปล่อย bot หรือว่า repeat นะครับ มันจะสามารถลงเรื่อยๆได้ ก็กดตรงนี้ก็ได้นี่นี่นี่มันจะมีคำสั่ง auto repeat อยู่เห็นไหมครับ เออ นั่นแหละ มันก็จะลงด่านซ้ำฟาร์มทรัพยากรให้เรา แล้วไอ้พวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรเนี่ยมันก็จะมีโควต้าอยู่ด้วย ไม่ใช่หมายความว่าจะลงได้ทั้งวี่ทั้งวันอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนการต่อสู้ตามเนื้อเรื่องนะครับ มันจะงงๆนิดนึงครับ เดี๋ยวพาไปดูกันละกันว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็เลือก dungeon เลือก quest ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยจะมี quest สว่างอยู่อันนึง คลิกได้เลยนะครับ มันจะให้เรา assign party หรือว่าทีมนั่นเองครับ โดยในด่านเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าต้องเอาตัวละครไหนลง หรือห้ามเอาลง อย่างเช่น ด่านแรกสุดเนี่ยห้ามเอาธาตุไฟลง เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดได้แค่ 3 ตัว คือ 3 ตัวเนี้ย ตัวนี้จัดไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันซ้ำกับอีกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วธาตุไฟเขาห้ามเอาลงอ่ะพอนึกออกเนาะในด่านแรกก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าด่านนี้เขาให้เอาลงนะครับก็ต้องเอาลงไปด้วย 4 ตัว แล้วก็อย่าลืมจัดตัว support ด้วยนะ เอาล่ะทีนี้นะครับก็ให้คลิกเข้าไปที่บริเวณ quest ใหม่นะครับมันจะมี story เห็นไหมก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีบอกนะครับว่า story นี้เนี่ยจะต้องทำการจัดทีมด้วยและเดี๋ยวเล่นไปไกลๆเนี่ยจัดทีมที่2ทีมที่3ได้ด้วยนะครับประจนภัยกันอยู่ในนี้ได้เลยนะครับอ้าวทีนี้ไอ้ quest ที่ผมจัดเนี่ยเขาบอกว่าต้องการแค่นี้ครับอ่ะก็ไม่สามารถที่จะลงได้ก็กดแก้ไขก่อนเอาออกพวกนี้เขาห้ามใช้ใช่ไหมเขาให้ใช้แค่ไอ้คนนี้คนเดียวลองดูนะครับว่าถูกต้องหรือยังถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องเด้งขึ้นมานะครับจะไม่อ่านก็ได้ครับ skip ได้ที่ด้านขวาบนนะครับ พอจบเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ quest อีกครั้งนะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับอันนี้โอเคผ่านแล้ว1อันนะครับทีนี้มันก็จะมีสถานที่อื่นเปิดขึ้นมาต่อและคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าเราจะไปทำอะไรต่ออย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันมีพวกทรัพยากรอยู่เนี่ยเราอาจจะทำการเก็บทรัพยากรก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันต้องการใช้ item ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่มี item ชิ้นนี้ถ้างั้นก็เดี๋ยวไปตาม quest ก่อนกันละกันเนาะก็คลิกที่ quest แล้วกด travel นะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะทำการเดินไปนะครับแล้วมันมีเวลาด้วยเห็นไหมไม่ใช่กดปุ๊บเสร็จปั๊บนะครับโอเคเดินทางมาถึงแล้วก็ติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับได้รับรางวัลเนาะคราวนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมก็ skip เหมือนเดิมกันแล้วกันนะครับทีนี้ก็จะมีอีกอันนึงโผล่ขึ้นมานะครับก็กด travel ได้เลยนะครับก็เดินทางไปต่อครับเดินกันรัวๆครับแต่ผมจะบอกว่าบางสถานที่เนี่ยมันก็มีการต่อสู้ด้วยนะคือเราต้องดูอย่างเดียวเลยว่ามันให้ทำอะไรเห็นไหมครับอันนี้มีการต่อสู้แล้วนะครับงั้นก็ skip เนื้อเรื่องก่อนแล้วกันเนาะเสร็จแล้วก็แตะเข้าไปใหม่ครับจะมีคำสั่ง battle ก็ต้องมาดูอีกว่ามันจะต้องจัดตี้แบบไหนนะครับในบทที่2คือจะต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนเลยครับยังไม่สามารถใช้ตัวอื่นๆได้นะครับแล้วลองดูดิค่าพลังพอไหม ขาดไปนิดเดียวครับผมแต่ว่าด่านนี้จะเห็นว่ามันมี NPC มาช่วยคนหนึ่งใช่ไหมแล้วอย่างนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องไปอัปเกรดตัวละครก่อนเนาะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะไม่ผ่านด่านนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสามารถผ่านไปได้ก็จะได้รับรางวัลแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบด่านนั่นเองครับ โอเคทีนี้เราไปเพิ่มความเก่งให้ตัวละครกันก่อนนะครับก็แน่นอนครับว่าเราจะต้องไปทำการเปิดกระชับปองหาตัวละครใหม่ๆก่อนเนาะซึ่งเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีตู้ pick up rate ได้น้องคนนี้อยู่นะครับเขามีการันตีนะคือผมเปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ500เพชรถ้าเกิดเปิดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้น้องคนนี้นะครับลองดูเลยกันแล้วกันนะครับใช้แค่500เพชรนะครับเกมมันก็แจกมาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ส่วนแอนิเมชันก็ตามที่เห็นเลยครับก็คือเอาฉากจากในอนิเมะมาเลยมั้งเนี่ยแล้วทำไมฉากมันแลบๆไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะว่า Emulator ก็ได้ โอ้น่าสนใจมาก ได้อุปกรณ์อันนี้เป็นการ์ดติดตั้งให้ตัวละครนะโอเค4ดาวนี่ไงได้น้องคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่เขาบอกครับการันตีเนาะ อันนี้ก็เป็น item นะครับ item รัวๆเลย ตัวละครได้ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคก็ตามที่เห็นครับมีได้ตัวละครด้วยนะแต่มันซ้ำไงก็เลยไม่ได้มีการออกมาแสดงตัวให้เห็นนะครับกลายเป็นเศษเกลือไปครับผมแล้วตู้เมื่อกี้หายไปเลยนะคือเหมือนเราเปิดได้แค่20ใบนะครับได้น้องคนเมื่อกี้มาก็คือจะหายไปเลยนะครับแล้วก็เราจะมีอีกตู้หนึ่งคือตู้นี้นะครับซึ่งเราได้ตั๋วมาฟรีจากกิจกรรมอยู่แล้วงั้นก็เปิดเลยกันแล้วกันครับไป ขอข้ามแอนิเมชันไปเลยก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็ได้แต่ item แฮะ มีคนบ้างไหมเนี่ย อ๋อไม่มีคนเลย <laughs> รอบนี้มีแต่ไอเทม ส่วนตู้ต่อไปนะครับ อันนี้คือจะไม่ได้ pick up rate คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ คือเป็นตู้ปกตินั่นแหละ ก็จะไม่เหมือนตู้นี้เนาะ ตัวนี้จะมีโอกาสได้คนนี้เยอะนะครับ หรือจริงๆเรากดตัว I ดูก็ได้นะ จะมีบอกนะครับว่าตู้นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ใครกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้ครับ ส่วนตู้อื่นๆนะครับก็จะใช้ตั๋วหมดเลย แต่ว่าจะเป็นตั๋วคนละประเภทคนละชนิดกันนะครับ แล้วเราไปหาตั๋วมาได้ยังไงบ้างใช่ไหมครับ คือผมพยายามจะกดซื้อแล้วนะ มันไม่มีให้ซื้อนะครับ แล้วผมก็ไปดูที่ร้านค้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีให้ซื้อจริงครับ แต่ว่าใช้เงินในเกมไม่ได้อะมันจะต้องซื้อแบบซื้อจริงๆอ่ะ หรือลองกดคำสั่ง more แล้วไปที่ summon ก็ได้ อันนี้คือจะเป็นแต้ม mileage นะครับที่เราได้จากการเปิดกาชาปองอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกาชาปองใหม่นะ เนี่ยเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเราเปิดเปิดเปิดไปเรื่อยๆอ่ะมันจะได้รับแต้ม mileage ไอ้พวกเนี้ยเอาไปแลกของได้อีกทีนั่นเองนะครับ แล้วคำถามเลยคือแล้วตั๋วจะได้ยังไงล่ะสำหรับสายฟรี ก็คือให้ดูพวกอีเวนต์ต่างๆครับ เช่นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมซึ่งมันจะมี quest ให้เราทำอ่ะเราทำ quest เสร็จปั๊บก็จะได้ตั๋วไปเปิดกาชาใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยครับเหรียญหน้าตาเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราได้มานะครับขึ้นไปดูด้านบน ให้เราเข้าที่ shop นะครับ คือ shop เนี่ยมันจะมีเหรียญอันเนี้ยสามารถที่จะแลกตัวละครแล้วก็แลกตั๋วได้เห็นไหมครับ เพราะนั้นก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนกันละกันครับ ถ้าเกิดว่ามันซื้อในเกมไม่ได้นะ อีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ครับ Achievement นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก Achievement นั่นแหละเนาะทำตามภารกิจผ่านก็ได้รับของรางวัล ก็จะเห็นว่าบางภารกิจเนี่ยมันจะมีตั๋วแจกด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นตั๋วกาชาปองอย่างเดียวนะ ตั๋ว skip ผ่านด่านก็มีแจก อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปจดหมาย อันนี้คือจะมีของแจกอยู่เหมือนกันนะครับ คือมันจะแจกของรางวัล Pre-register นั่นแหละก็ไปรับด้วยกันละกันเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะนี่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  การอัปเกรดก็จะมีหลายส่วนมากเลยนะครับ อย่างเช่นการอัปเกรดเลเวลนะ ก็จะใช้หน้าตาไอเทมก็คือเป็นคัมภีร์แบบนี้รูดแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นคำสั่งปลด limiter แทน อย่างเช่นคนนี้ครับ ผมอัปเกรดเต็มแล้ว เห็นไหมก็กด Ascend ได้เลยนะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้ไปหาของไอ้พวกนี้มาก่อน ซึ่งมันก็drop จากพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากร dungeon ประจำวันนั่นแหละ ส่วนต่อมาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปุ่มแรกสุดตรงนี้เนี่ยคือการติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองครับ เกมนี้มันจะมีเซตไอเทมเอฟเฟกอยู่ด้วยนะ ก็พยายามใส่ให้มันแบบนะเป็นเซตเดียวกันอะไรอย่างนี้ แล้วเซตดูตรงไหน นี่นี่นี่มันจะมีบอกอยู่รูปเล็กๆ คือแบบเล็กมากจริงๆนะครับ เล็กมากจริงๆนั่นแหละ ใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ก็คือคลิกที่รูปของไอเทมได้เลย จะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่เห็นไหมครับก็ใช้หน้าตาทรัพยากรประมาณนี้ก็อัปเกรดได้เหมือนกัน อ๋อ แล้วก็เวลาเราอัปเกรดทุกๆ3เลเวลครับ มันจะมีoption สุ่มเด้งขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนการเปลี่ยนไอเทมก็ไม่มีอะไรก็แค่คลิกแล้วก็กด equip แค่นี้แหละ มันก็จะสามารถเปลี่ยนไอเทมได้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ ช่วงแรกก็คือมีตัวนี้แหละตัวเดียวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะ โดยเราเอาอาหารมาให้นั่นแหละครับ ก็จะทำให้น้องนี่เก่งขึ้นเนาะ ส่วนอันต่อมาครับจะเป็น artifact ที่เราไปเปิดกาชาปองมาแล้วเราได้มาเยอะๆนั่นแหละมันก็สามารถที่จะเอามาติดตั้งได้ แต่มันมีเงื่อนไขในการติดตั้งอยู่นะครับ เช่นจะต้องเป็นสายอะไรตัวละครอะไรเงี้ยคือมันจะมีบอกอยู่เห็นป่ะอย่างเช่นอันนี้ผมใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวละครที่ผมกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยไม่ใช้ธาตุไฟนั่นเองครับและไอ้พวกนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหน้าตาไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้ หรือเราใช้ไอ้พวก artifact ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะเป็นวัตถุดิบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้นะครับจะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับกดได้เลยนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆเกมนี้จะมีระบบกิลด์กับอีเวนต์ด้วยนะแต่ว่าคลิกเข้าไปแล้วมันบอกครับว่ามันยังไม่เปิดในตอนนี้นะครับแล้วก็พวก costume อะไรเงี้ยมันก็มีบอกอยู่เหมือนกันนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเท่านั้นเองโอเคทีนี้คลิกเข้าไปที่ด้านขวาบนใหม่นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ครับก็คือคำสั่ง setting นั่นเองนะครับแล้วมันเซตอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยคือการล็อกอินเกมนี้มันไม่ได้บังคับล็อกอินนะคือต้องมาล็อกอินตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมี item code นะก็เอามากรอกได้ที่ตรงนี้นะครับใครมีแบ่งปันกันด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีคำสั่งเปลี่ยนภาษาด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เกม setting อื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรละมีเรื่องของการปรับกราฟิกนะครับอันนี้ก็ปรับ auto ไว้นะครับไอ้พวก FPS ก็ไม่มีการปรับอะไรนะครับก็แค่นี้แหละสำหรับเกมนี้ก็อย่างที่เห็นครับเหมือนเกมยังไม่เสร็จไงก็ไม่รู้นะก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันเนาะ